ขอบคุณท่านที่ให้ความร่วมมือและก็ร่วมบริจาคตามโครงการของสื่อปันสุขนะครับโดย MAX TV นะครับ ได้ ร่วมกับทาง สภาอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่สถานีวิทยุอสมทแพร่นะครับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือและก็ร่วมบริจาคกันมามากมายครับตอนนี้ก็มีทางสภาอุตสาหกรรมโดยนายกฤตานนท์ถนอมทรัพย์เนี่ยอันนี้ท่านก็มี ของมามอบให้แล้วนะครับมาร่วมกันแล้วก็นายประยุทธ์ชาบงรองประธานสภาอุตสาหกรรม ข้าวสารอาหารแห้งเพียบนะครับเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองและสวัสดิการสมาชิกกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่โดย ท่านกำนันภาสกรหม้อกรองนี่เป็นตัวแทนมามอบที่นอนมอบผ้าห่มหมอนมุ้งนะครับนายแพทย์นิยมวิวัฒนดิษฐกุลอันนี้ก็เป็นห่วงพี่น้องชาวแพร่เหมือนกันนะครับมาร่วมโครงการด้วยเอาผ้าห่มเอาเม็ดเอาอะไรมามอบให้เพื่อที่เราจะได้นำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้นะครับผู้ป่วยติดเตียงตามโครงการและตามวัตถุประสงค์นะครับของทางทีมงานเรานะครับ แล้วก็มีท่านกำนันนะครับ กำนันณัฐการจันทนูอันนี้ก็มอบเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ คุณเอกชัยวงศ์วรกุลมอบเครื่องดื่มมา10โหลนะครับ คุณมยุราหารจิตน้ำดื่ม10โหลนะครับแล้วก็มีท่านอรงกรกลัวตระกูลอันนี้ รองผู้อำนวยการ กรมทางหลวงครับที่2จังหวัดแพร่อันนี้มอบเป็นผ้าห่มมา30ผืนนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวนามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เราไปดูเรื่องของ วัยรุ่น เดี๋ยวนี้มันเนี่ยอยู่ยากอะเนาะ อะไรนิดๆหน่อยๆนี่ มันก็จะฆ่ากันตายนะที่อำเภอลองบ้านปินนี่ แค่เสียงเบิ้ลรถบรึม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 เนี่ยมันแทงกันตายเลยนะ แล้วที่ลำพูนเป็นไงที่ลำพูนนี่รปภ.เขาเตือนนะทำตามหน้าที่แหละเตือนว่า คนมันจะขับรถย้อนศรนะบอกพี่กลับไปแล้วก็เอามาใหม่มาทางช่องทางที่เขาอย่าไปย้อนศรเดี๋ยวรถจะชนกัน มันยกพวกมันลุมยำเลยนะ มันเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ที่ เชียงรายก็ไปดูในเรื่องของไฟป่าหมอกควันกันเอามาเรื่องนี้ก่อนนะครับเสียงรถเสียงรถเสียงเบิ้ลรถนี่เป็นเหตุนะครับ
ต้องช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้นะครับตอน เย็นแล้วนะครับพันตำรวจโทสรวิทย์
ค่ะ
คิดดีนะครับคิดดีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอลองได้รับแจ้งว่าโอ้โหมีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บมาที่โรงพยาบาลลองนะครับก็เลยต้องไปสอบสวนก็ทราบว่าที่เกิดเหตุนั้นจะเป็นโรงงานทำตะเกียบนะครับเลขที่ 315/1 หมู่ 5 ตำบลบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับโดยผู้บาดเจ็บที่นำส่งโรงพยาบาลนั่นก็ คือนายสมเกียรตินะครับนายสมเกียรติขันตานะครับก็ถูกแทงด้วยมีดที่บริเวณลำคอ1แผล เสียชีวิตนะครับในเวลาต่อมานี่ก็เสียชีวิตสอบไปสอบมาว่ายังไงอ่ะ ก็ได้ความว่าผู้ตายที่พร้อมพวกอีก4คนนั่งดื่มสุราอยู่บริเวณที่ทำตะเกียบนะครับจากนั้นก็มีนายอนิรุทธวงศ์สวัสดิ์หรือต่ออายุ29ปีแล้วครับได้เดินเข้ามาจากบ้านตนเองที่อยู่ติดกันแล้วก็ถามว่าเฮ้ยใครเป็นคนเบิ้ลรถวะกูรำคาญวะนะ ยังไม่ทันได้ตอบอะไรจากนั้นผู้ตายก็แม่มึงอะไรกันนักหนาวะนะกูเบิ้ลรถแค่นี้ก็ ยกเก้าอี้เข้ามาก็จะตีนายต่อแต่นายต่อก็ได้ชักมีดออกมาแล้วก็แทงสวนเข้าไปอันนี้เนาะ อย่าพกไปทำไมมีดนะครับ นายต่อวงสวัสดิ์นะครับ ก็ ที่บริเวณโรงงานห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ100 เมตรก็จึงได้ควบคุมตัวพร้อมอาวุธมีดอันนี้ ตำรวจก็ไปสอบสวนว่าใครเป็นคนแทงว่าอะไรก็จับได้นะครับ ผู้ต้องหานี่ก็คือ นายต่อนายอนิรุทธนะครับอนิรุทธ ผู้ต้องหาก็บอกว่ากลับมาจากงานศพนะพอมาถึงบ้านได้ยินเสียงเบิ้ลรถ เขาไปถามแค่นั้นเองไม่ได้อะไรแล้วเฮ้ยใครมึงเบิ้ลรถเสียงดังเว้ยนะกูรำคาญเนี่ยแค่นั้นนะไม่ได้ทำอะไรหรอก โอ้ดีเพื่อนมันก็ยกเก้าอี้มาฟาดตนก็ มีดมีอยู่เอาไว้ทำไมชักออกมาก็ใส่เลยจูบนะอันนี้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ อันนี้ก็ไปที่ลำพูนเลยเอาลำพูนนี่ก็เกิดเหตุรปภ.เขา เตือนคนขับรถ จะเข้า มา ก็บอกว่าอย่าย้อนศรอย่าย้อนศรนะครับเขาเป็นรปภ.อยู่ที่โรงพยาบาล หริภุญชัยนะครับตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเอาดูคลิปครับ คลิปนี้ก็ถูกยำนะ คือนายอนุวัฒน์เจษฎานิติกุลอายุ19ปีพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับที่โรงพยาบาลหริภุญชัยตำบลบ้านกลางนี่เขาเล่าให้ ทางผู้สื่อข่าวบอกว่าไม่มีอะไรมากแหละ ตนก็ทำตามหน้าที่พอดีบังเอิญว่าคนขับรถ คันหนึ่งเนี่ยมาเขาย้อนศรมานะครับ เขาย้อนศรมาตนก็บอกว่า พี่ไปทางช่องทางเข้าออกดีกว่ามั้งเดี๋ยวรถชนมันจะเกิดอันตรายนะเนี่ยถ้าย้อนศรมานี่ถ้ารถชนนี่ประกันเขาไม่จ่ายนะนี่โอ้โหด้วยความโมโหหรืออะไรยังไงไม่รู้นะครับ ไอคนที่ย้อนศรเนี่ยบอกว่าไอ้น้องมึงเลิกงานกี่โมง ก็บอกว่าผมเลิก6 โมงพี่ แค่นั้นเองแหละครับไม่อะไรเราพอ6 โมงกว่าๆได้เลิกงานมันก็พาพรรคพวกมาลุมยำนี่ตามที่เห็นในคลิปนี่แหละครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ลำพูนก็กำลังตามตัวอยู่นะครับมันใจร้อนกันเลยเนาะ ใจร้อนจริงๆนะครับ คือวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวนะช่วงแรกก็มี2คนมาดักรอตนอยู่ที่เขาบอกว่ามาดักรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลนะครับก็มีอีก2คัน อีก2คัน4คนนะแล้วก็มาดักทำร้ายตนดังกล่าวในขณะที่จะออกเวรละออกมาก็ นั่นแหละครับบนถนนสายนี้เดินออกมาตัวเตะก็ดูลุมยำเลยดีบังเอิญว่าตนรู้ว่าคงโดนยำแน่ ก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่เนาะก็เลยเอาอะไรปกปิดที่หัวไว้ก็โดนเตะตามร่างตาม นั่นก็ไม่เกิดอันตรายมากมายอันนี้ฉลาด <laughs> อ่ะตอนนี้ตำรวจตามกันอยู่นะครับ ไปดูเรื่องไฟป่าหมอกควันนะครับกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าบก.คฟป.นะครับ กองทัพภาค3ซึ่งก็ได้เข้าไปตรวจ พบว่ามีค่า PM 2.5 ในระหว่าง 44-60 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยมีค่าเฉลี่ยมาก มากที่สุดในพื้นที่ก็คือตำบลในเมือง ก็มีเมืองมีหลายที่เหมือนกันนะครับ มีหลายที่เฉลี่ยสุดก็ที่แม่เมาะลำปางจังหวัดลำปาง ค่า PM ระหว่าง 76 ถึง 122 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ทั้งนี้สถานการณ์ไฟป่าและความ จุดความร้อนนะครับไฟป่าและจุดความร้อน17จังหวัดภาคเหนือ คือเขาดูจากฮอตสปอตหรืออะไรเนี่ยเนาะจากดาวเทียมเนี่ยนะครับก็ห่วงวันที่7ที่1ถึง7กุมภานะครับ พบจำนวน 4,341 จุดโดยเฉพาะในพื้นที่ป่าอนุรักษ์จำนวน 1,536 จุดมีพื้นที่จุดความร้อนมากที่สุดคือจังหวัดตาก จำนวน 433 จุดพื้นที่ป่าสงวนจำนวน 1,782 จุดแล้วก็พื้นที่จุดความร้อนมากที่สุดคือจังหวัดลำปาง จำนวน 394 จุด เขตสปก.จำนวน 357 จุดมีพื้นที่จุดความร้อนมากที่สุดคือจำนวนถึง 100 จุดนะครับในส่วนของกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและก็ฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาค 3 ส่วนหน้านะครับโดย พลตรีถนัดโกไสเสวีรองแม่ทัพภาค 3ในฐานะรองผู้บัญชาการควบคุมไฟป่าหมอกควันฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3แล้วก็กอรมนด้วยก็ได้เข้าพื้นที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปแล้วก็กำชับกำชาในเรื่องของ ฝุ่นละอองแล้วก็ในเรื่องของไฟป่าด้วยนะครับให้ชุมชนดูแลตนเองเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนี่คือภารกิจของ กองทัพภาคที่ 3ครับ